ใบดีเดาผิดดอกเลย,ยเห็ดของหวานผ่านไปแล้วเค่ะเห็ดกับเขาไปนเนี้ยพัดแขนวางวาเอาอันนี้มันออกก่อนขั้วน,นี่เป็นของเฮ่าอะไพี่น้องเต็ดเตีดอันนี้มันออกตัดเพราะว่าเพรว่าน,นี้มือขวมันออกอย่างมันกลับ แต่ว่าเสียไปลวกก่อนก่อนที่พัดน่ะเพราะว่ามีผู้เฒ่ากินน้ำแล้วว่ามันแข็งเรากินหนยาเราบ่มีแขวแล้วไม่ใหญ่บ่มีขแขวแล้วเอาเด็เด็เดๆๆ็ดแซ่บไปนั่งแล้วสเสอาพักไปลวก ลวกแล้วค่อยมาพัดเนาะนี่แจงสีนิ่มๆดีผู้เเ่าดึงกินง่ายอื้อได้กินพักสดหนาสีเมืดแนด่เลยพี่นะ้องลวคปนมืดบดมือดอยู่เทิงเทินใส่กันท่าซีหอมพี่น้องนะท่าอยู่สามสี่คน ซ้อมมือล่ละยังไม่ทันเหลี่ยวดีเพราะว่าถ้าใหมา่กเก่าเนาะมันชิาในกหน้อยดีท้าสั่มไปสั่มมาก็น,นี่เห็ดเมนูเติมพลังกูดได้ทีกินเขากบ มาหมาเอาให้่นาง <_ d ress> เปลี่ยนเมนูก,กินพักบ้างก็ไดเลย <_ d ress> อยู่กรุงเทพห้าตอนนี้ได้ข่าวอ่ะไข่แพงแต่ว่าอยู่นี่กันยังคงราคาปกตินี่กรุงเทพร้ายพื้นเฮก็เริ่มจมอ่ะไข่แพงพอบ้างทีนะตัก, <_ d ress> กโตเนาะตัก, <_ d ress> กโตแลวกจ <_ d ress> ของแข็งไว้กินเพราะว่าตลาดสดอยู่กรุงเทพโดนปิดไปตั้งแต่ยี่สิบสองเหมือนบมขมันนะตลาดสดบุมี่มี่มีมของสดไหน,นมีแต่ในห้างในห้างเดบมอลเอ้ย เดโมบิกซี่ยังแล้วแต่หางใหญ่ๆนกะ่ชิมีในโซนอาหารพระเจ้าเปิดโซนอาหารอาหารสดเนาะแต่ว่าบ่มีตลาดหนับ่มีตลาดหนดบานบ่มีตลาดสดนะพี่น้องพี่ชายของสดบม่มีมาปิดมาหลายหมือนแล้วตอนนี้นะกันเมียนอาหารสดกกชิเปิด อยู่ในหางใหญ่เปินเปิดสฉพาะโซนอาหารเนะาะแล้วก็ท้องใส่จําเป็นในกรุงเทพที่เป็นอย่างในเดืมอมอมือหันเนาะก่อนมือสีมาเนาะเป็นอย่างสื่อท้องที่ต้องการได้กว่าเป็นปิดโซนที่ท้องใส่ทั้งทึ่งเนี่ยเป็นปิดไปเรียบร้อยประกาศปุ๊บไปซื้อ มันปิดตั้งแต่หาโมงเมือวันที่เท่าไรเนาะปิดห้าสื่อของใส่จำเป็นมันไก่สิ้เดือนของใส่กระเบิดห่อนพี่เนาะยำขึ้นน่ะฝนตกอยู่เดะมึงขึ้นนี่ฝนตกแงงเจอไหายังเว้นนี่แดดแจ่มแจ่มห่อน พวกเป็นไปย,ยังบอกมันแ่ง,ร,งรู้ว่าแม่นคนมืดคคามจิงกับคนมืดตอนนี้กำลังทำนะเพียงพุกโมงครึง่งเห็นมานาฬิกาข้างหลังหกโมงครึง่งเนะหมดตัวหมดตัวประมาณหกโมงครึง่ง เลาพาดออกมาเลยเลือนนิดหนึ่งหัวนยุงแขนงพี่น้องิสิเมีนลูขกองกัลณเมันเอิดแนงอืแขนงก็นี้เขากับเรื่องหลวกค่ะเ,เพื่อน ลวกเสมือนตบมให้มัน <laughs> นิ่มๆๆๆเนาะผู้เฒ่เเากินน้ำจังกินใหญ่แนงๆๆตอนนี้ก็ลวกต่อไปพี่น้องยั่งต้องมาทันเดือดเปื่อยดีอีจักหน่อยก่อนเนาะ ตอนนี้เขากำลังจตพริกนะเพิ่นเปิดอยู่ข้างในเด้คพ่อบ่ได้เปิดแต่ข้างนอกตีไปเจอเบิ่งในดูเป็นใดๆไปเบิ้องเราบอกซีใหม่เด้อนี่แตงโมพริก รอตอนนี้เขากำลังลวกพักเนาะเรียบร้อยด,ดูพี่น้อง <c oughs> Hãy subscribe cho kênh không bỏ cái cây mỏ? <laughs> สมัครขแทนตัวแม่ใหญ่ๆเอ้ยมือใหญ่ๆเด ชุนแม่องนีไอสมัครผักแค่นเราเธได้หอหมอนี่ต้องแซ่บ กุ้งโหลดเนะี่ยเส๋อไปนวลงไปหลายลายต้านนี่จังหน่อย ห้อยลงไปพี่น้อง สุดพิเศษที่นี่ใส่ก้บพ่อไปก,ก่อนึ่หอมน้ำหอพหอมเ็นใส่น้ำต้มลังนราะวลวกซุกแล้วอันนี้ ใส่คะแนนที่เขาลวกแล้วพ่อใส่ลงไปเลย ดิ้มรหลดเลยไปอย่างเงี้ยเงเลยใส่สอสลงไปอีกนิดหน่อยเรียบร้อยผัดคลัก ินข้าวยังตอนนี้เสร็จเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องตะขาของเฮาพี่น้องเบิ่งความแซ่บตะขาเรียบร้อยแล้วพี่น้องป้าจกินนำกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้ซาบนาคิดฝากไว้สำเนียงน่อพี่น้องคุณได้แม็กก์กฟาคกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้หนิเด้อ ไปพี่น้อง,ง,อง,องกินข่าวน้ำกันไปเลยเด้อบ๊ายบาย